บทที่สิบเอ็ด ไปกอทอมอ หลวงลุงฮะหมอใหญ่บอกว่าให้หลวงลุงออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้ฮะ นายขุนทองรายงาน แหมดีจังเอ็งเก่งมากที่ช่วยให้ข้ากลับวัด ท่านพระครูหลงกลหลานชาย หนูไม่เก่งอย่างที่หลวงลุงชมหรอกค่ะ แต่ถ้าคิดว่าเก่งก็ต้องเก่งกว่าที่ชมเพราะหนูสามารถทำให้หลวงลุงย้ายโรงพยาบาลได้ น้ำเสียงส่อแววเย้ยหยัน ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ ท่านพระครูรู้สึกฟังไม่ถนัด หลานชายตัวดีจึงพูดชัดถ้อยชัดคำว่า หนูทำให้หลวงลุงได้ย้ายโรงพยาบาลฮะ ย้ายจากโรงพยาบาลสิงห์บุรีไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์กทมโน่น เกิดอะไรขึ้น ทำไมเอ็งทำกับข้าอย่างนี้ ได้ยินถนัดแล้วท่านพระครูรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งยวด ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกฮะเพียงแค่หนูไปปรึกษาหมอใหญ่ว่าหลวงลุงพูดไม่หยุดเลย จะทำไง หมอเขาก็โทรศัพท์ไปหาหมอที่กทม หมอกทมบอกว่าพรุ่งนี้จะส่งรถพยาบาลมารับหลวงลุงไปกทมฮะ เขาตั้งใจยั่วหลวงลุงด้วยการเน้นย้ำคำว่า กทม หลวงพ่อไปไม่ได้นะจ๊ะ ประเดี๋ยวคนที่เข้ามาเยี่ยมก็ไม่พบหลวงพ่อสิจ๊ะ สตรีผู้หนึ่งออกคำสั่ง นายขุนทองเกิดอาการหมั่นไส้ ที่หล่อนบังอาจออกคำสั่งกับหลวงลุงของเขา จึงเล่นงานหล่อนด้วยคำพูด ขอโทษนะฮะ คุณไม่ใช่หมอ อย่ามาพูดกับหลวงลุงอย่างนั้น ถึงอย่างไรท่านก็ไม่ทำตามคุณสั่ง ถ้าท่านจะทำ ผมก็จะไม่ยอมให้ท่านทำ หรือว่าคุณไม่อยากให้ท่านหาย ถึงได้มาชวนท่านคุยไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเนี้ย เขาพยายามแสดงตนว่าเป็นคนสำคัญ และใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าผม เพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ หลวงพ่อ ไอ้หมอนี่เป็นใครกัน ทำไมมันถึงทำใหญ่เกินตัว หลวงพ่อยอมมันได้ยังไง สตรีผู้นั้นฉุนฉุน หล่อนคิดว่าตัวเองใหญ่แล้ว ยังมีคนมาทำใหญ่ยิ่งกว่า ท่านพระครูยังไม่ทันได้ตอบคำถามของหล่อน หลานชายตัวดีก็แหวเข้าใส่ฝ่ายนั้นเสียก่อน นี่ คุณน่าใหญ่นักหรือ ถึงได้มาออกคำสั่งหลวงลุงผม แถมยังจะมาพูดก้าวร้าวหลานชายท่านอีก ใหญ่หรือไม่ใหญ่ ฉันก็ใหญ่กว่าผู้ใหญ่หอมแหละ เธอรู้จักผู้ใหญ่หอมแห่งหมู่บ้านหนองกระทะหรือเปล่าล่ะ แล้วรู้จักเมียผู้ใหญ่หอมไหม ฉันนี่แหละ หล่อนถือโอกาสแนะนำตัวเอง ผู้ใหญ่หอมหรือผู้ใหญ่เหม็น ผมก็ไม่สนใจทั้งนั้น เวลาเนี้ย ผมสนใจอยู่เรื่องเดียว คือทำยังไงให้หลวงลุงของผมหายเร็วๆ ถ้าพวกคุณไม่มาชวนคุย หลวงลุงผมคงหายแล้วก็ได้ คำพูดของนายขุนทอง ทำให้ญาติโยมในห้องรู้สึกร้อนๆหนาวๆ บางคนก็เห็นด้วยกับเขา แต่ก็มีอีกหลายคนรู้สึกไม่พอใจ ท่านพระครูเห็นว่าเรื่องจะลุกลามไปกันใหญ่ จึงปรามหลานชายตัวดีว่า นี่ขุนทอง เอ็งไม่ต้องพูดได้ไหม เอาละเอาละเสร็จธุระแล้วก็กลับได้ ถ้าไล่ทางอ้อม หนูยังไม่กลับหรอกฮะ ขืนกลับพวกญาติโยมก็พากันชวนหลวงลุงคุย จนไม่เป็นอันได้พักผ่อน หลานชายตั้งท่าจะปักหลักสู้ แม่จวนจึงต้องออกอุบายว่า ขุนทอง ไปส่งย่าหน่อย ย่าอยากกลับบ้าน แม่เตียง เรากลับกันสักทีดีไหม ดีเหมือนกันจ้ะ จะได้ไปเตรียมตัว พรุ่งนี้จะได้ไปส่งท่านที่กอทอมอ ฉันขอไปส่งท่านเด็กคนนะพี่จวน ยอมเตียงขออนุญาตแม่จวน ตกลง ฉันไม่ทิ้งแม่เตียงอยู่แล้ว พรุ่งนี้เราไปรถสมชายกัน เอ็งคงไม่ต้องไปหรอกนะขุนทอง อยู่เฝ้าวัดดีกว่า เผื่อจะมีคนมาเยี่ยมจะได้บอกเขา แม่จวนเกรงว่าหลานชายจะไปทำความยุ่งยากที่โรงพยาบาลแห่งนั้น เหมือนกับที่โรงพยาบาลแห่งนี้ วันรุ่งขึ้น นายแพทย์ประดิษฐ์ผู้ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์ ก็ส่งรถพยาบาลมารับท่านพระครู พระมหาบุญนั่งไปด้วย ส่วนแม่จวนโยมเตียง นางจำแลง แล้วก็ญาติโยมที่ใกล้ชิด ก็พากันมาเต็มคันรถตู้ที่นายสมชายเป็นคนขับ นายแพทย์สมมิ่งมิได้มาด้วย แต่ฝากแฟ้มข้อมูลของคนไข้มากับบุรุษพยาบาลที่มากับรถ รถพยาบาลใช้เวลาวิ่งประมาณชั่วโมงเศษๆ ก็มาถึงโรงพยาบาลเลิศศิลป์ นายแพทย์ประดิษฐ์เป็นนายแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกเป็นพิเศษ ครั้นเห็นคนไข้ ก็รู้ว่าจะรักษาอย่างไร หามท่านขึ้นไปชั้นสอง เขาสั่งบุรุษพยาบาล ท่านพระครูจึงถูกยกใส่เปลคนไข้ และพวกบุรุษพยาบาลก็ช่วยกันหามท่านขึ้นไปบนชั้นสอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสั่งให้เรียกหมอทั้งหลายมาดู บอกกับพวกเขาว่า หลวงพ่อองค์นี้รถคว่ำคอหักแต่ไม่ยักกระตาย เฮ้ย ไม่มรณภาพ พวกคุณดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง ตั้งแต่เป็นหมอมา ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นเคสแรก พวกคุณล่ะ เคยเจอเคสแบบนี้บ้างไหม ไม่เคยครับ หมอทั้งหลายตอบ และท่านจะเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์หรือเปล่าครับอาจารย์ หมอหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้น ท่านพระครูชิงตอบว่า ไม่เป็นหรอกหมอ หมอต้องช่วยอย่าให้อาตมาเป็นนะ ถ้าต้องเป็นอาตมาจะขอตายดีกว่า ท่านรู้สึกกลัวอัมพฤกษ์อัมพาตมากกว่ากลัวความตาย แต่ถ้าหลวงพ่อพูดเก่งอย่างที่หมอสมมิ่งรายงานมา อาจจะเป็นได้นะครับ นายแพทย์ประดิษฐ์ขู่ เขาหลีกเลี่ยงมาใช้พูดเก่งแทนพูดมาก ทำยังไงได้ละหมอ ก็ปากเขามีไว้ให้พูด และอาตมาก็ไม่ได้เป็นใบ้เสียด้วยสิ ท่านเริ่มยวนนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกของเมืองไทย ข้อนั้นผมทราบครับ แต่หลวงพ่อต้องไม่ลืมว่า เวลานี้หลวงพ่อเป็นคนไข้ ซึ่งจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ หายป่วยแล้ว หลวงพ่อจะคุยมาก คุยน้อยแค่ไหน ก็คงไม่กระทบกระเทือนต่อสุขภาพร่างกาย หมอใหญ่พยายามอธิบาย ข้อนั้นอาตมาก็ทราบ แต่คุณหมอต้องไม่ลืมว่า เวลานี้อาตมากลายเป็นคนดังไปเสียแล้ว คนพากันแห่มาดูอาตมาจนแน่นโรงพยาบาล แถมเอาข้าวของมาถวายเต็มไปหมด ทั้งอาหารหวานคาว ส้มสุกลูกไม้ ตอนอาตมาฉันได้เขาก็ไม่เอามาถวาย พอป่วยฉันไม่ได้ กลับพากันมาถวายเต็มห้อง แบบนี้เขาเรียกว่าแกล้งกันใช่ไหม คุณหมอ ท่านทั้งยั่ว ทั้งยวนนายแพทย์ใหญ่ หลวงพ่อนอนหลับตานิ่งๆนะครับ ประเดี๋ยวผมจะจัดการเอาเฝือกเก่าออก แล้วก็ใส่เฝือกใหม่ให้เบากว่าแทน หลวงพ่อจะได้รู้สึกสบายขึ้น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศสินสั่ง โดยไม่สนใจที่จะต่อปากต่อคำกับท่าน คนไข้จึงจำต้องปฏิบัติตาม เพราะรู้สึกรังเกียจเจ้าเฝือกตัวเก่านัก ทั้งร้อน ทั้งคัน จนท่านต้องหาอุบาย ทำให้ทุเลาด้วยการคุย พอท่านคุยก็กลับถูกหมอว่าเสียอีก ทั้งหมอสมมิ่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรี และหมอประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์ นายแพทย์ประดิษฐ์จัดการตามที่พูด ประมาณชั่วโมงเศษๆท่านพระครูก็ได้เฝือกใหม่ ที่ให้ความรู้สึกเบาสบายกว่าเดิม ใส่เฝือกได้ประมาณสิบห้านาที ท่านก็ลุกเดินเกือบเหมือนปกติ สมภารวัยห้าสิบเศษดีใจเสียนัก บอกหมอใหญ่ว่า อาตมากลับวัดป่ามะม่วงวันนี้เลยนะ ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลสิงห์บุรีอีกเพราะหายแล้ว ขอบคุณคุณหมอมาก อาตมาจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย ขอให้คุณหมอเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคุณหมอนะ คุณหมอท่านอื่นๆด้วย สมพรปากครับหลวงพ่อ นายแพทย์ประดิษฐ์พูดพร้อมกับยกมือขึ้นประนมรับพร แล้วจึงพูดว่า หลวงพ่อกลับไปโรงพยาบาลสิงห์บุรีก่อนดีกว่าอีกสองสามวันค่อยกลับวัด อาตมาว่ากลับวัดเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องรบกวนหมอและพยาบาล อาตมารบกวนเข้ามาหลายวันแล้ว หลวงพ่ออย่าคิดว่ารบกวนเลยครับ ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ และไม่ถือว่าเป็นการรบกวน ถ้าหลวงพ่อไม่อยากนอนโรงพยาบาลสิงห์บุรี จะนอนโรงพยาบาลเลิศศิลป์นี่ก็ได้ ผมจะแอดมิดให้ ท่านรีบปฏิเสธว่าไม่ต้องไม่ต้องอาตมาไม่ขอรบกวน เอาเป็นว่าอาตมาขอกลับสิงห์บุรี ส่วนจะกลับวัดหรือกลับโรงพยาบาลค่อยว่ากันทีหลัง ท่านออกอุบายที่จะเลี่ยงไม่ไปนอนโรงพยาบาล ถ้าเช่นนั้นก็นิมนต์ครับ ผมจะให้รถพยาบาลไปส่ง ไม่ต้องหรอกคุณหมออาตมากลับรถลูกศิษย์ก็ได้ อาตมาลาแล้วนะ พูดจบก็เดินลงบันไดไปขึ้นรถ โดยมีนายสมชายกับบุรุษพยาบาลอีกสองคนเดินตามไป และพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านหากท่านเดินไม่ไหวนายแพทย์ประดิษฐ์เดินตามมาส่งท่านถึงรถ ดูแลจนกระทั่งท่านขึ้นไปนั่งในรถแล้ว จึงเดินกลับไปยังตึกผู้ป่วยนอก นายสมชายขับรถด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้หลวงพ่อของเขากระทบกระเทือน สมภารวัดป่ามะม่วงเริ่มชวนคนโน้นคนนี้คุย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่สนใจจะคุยกับท่าน ขนาดนายสมชายซึ่งท่านให้สมญาว่า พูดมากปากไม่ได้พักผ่อนก็กลับเป็นคนพูดน้อยไปอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะท่านถามคำเขาก็ตอบคำ บางทีถามสองคำ แทนที่จะตอบสองคำกลับนิ่งเสียไม่ยอมตอบ ท่านรู้สึกอึดอัดขัดข้อง คิดหาอุบาย ที่จะทำให้พวกเขาคุย บัดดลท้องก็ร้องจอกจอก บ่งบอกว่าหิวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ฉันอะไรเลย กระนั้น ก็อาทรต่อคนอื่นมากกว่า จึงถามขึ้นว่า ทานข้าวกันหรือยัง ท่านมหาฉันเพลหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ สมชายพาไปตอนหลวงพ่อเข้าเฝือก แล้วญาติโยมล่ะ ไม่มีผู้ใดตอบ ด้วยแต่ละคนคิดว่า ท่านไม่ได้เจาะจงถามตน ท่านพระครูจึงต้องถามใหม่ โยมแม่ทานกลางวันหรือยัง และโยมเตียงล่ะ หิวกันหรือเปล่า ท่านมหาตอบแล้ว แม่จวนพูดเท่านี้แล้วก็นิ่ง ส่วนนางจำแลงคู่ปรับเก่าของท่านผู้ซึ่งแม้จะไม่พูดหากก็ส่งสายตาเยาะเย้ยถากถางมาแทน นายสมชายรู้ว่าท่านคงจะหิว ทว่าขณะนั้นก็เลยเวลาเพลไปแล้ว หากเขาจะอ้างว่าท่านอยู่ในฐานะคนไข้ ก็จะฉันเลยเวลาไปบ้างก็พอจะอนุโลมได้ ยอมตายเสียยังดีกว่ายอมละเมิดพระวินัย ดังนั้นเขาจึงไม่ปริปากถามท่าน ครั้นรถแล่นผ่านร้านอาหารข้างทาง เขาก็จอดและเข้าไปซื้อนมถั่วเหลืองมาถวายท่านหนึ่งกล่อง ขอบใจเองมาก แต่ถึงเองจะไม่ถวายอะไรเลยข้าก็อยู่ได้ อดข้าวเจ็ดวันเจ็ดคืนข้าก็เคยมาแล้ว ท่านขอบใจคนขับรถ ขณะเดียวกันก็พูดกับนายสมชายคิดว่าเขาไม่ได้มีบุญมีคุณอะไรกับท่านมากมายนัก ประมาณบ่ายสามโมงรถตู้สีครีมก็แล่นมาจอดที่หลังกุฏิ ญาติโยมมารอกันแน่นจนแทบไม่มีที่เดิน แทนที่จะขึ้นไปพักผ่อนอย่างชั้นบน สมภารวัดป่ามะม่วง ยังเดินไปนั่งยังอาสนะ ญาติโยมพากันมากราบด้วยความยินดีปรีดา หลวงพ่อหายแล้วเหรอจ๊ะ แหม หมอกอทอมอนี่เขาเก่งจริงๆยังกับหมอเทวดาแน่ คนพูดคือเมียผู้ใหญ่หอม วันนี้หล่อนบังคับให้ผู้ใหญ่หอม ให้มาด้วย เพราะอยากจะอวดในขุนทองว่า หล่อนยิ่งใหญ่กว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ คนหมู่บ้านหนองกระทะ แอบให้สมญาคนคู่นี้ว่า ผัวเป็นผู้ใหญ่บ้าน เมียเป็นกำนัน เพราะผู้ใหญ่หอมจะเชื่อฟังเมียแกมาก เวลากำนันตำบลช่องแคเรียกประชุมผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเมียแกบอกไม่อนุมัติให้มา แกก็หามาไม่ หลวงพ่อคะ เมื่อเช้าหนูไปหาหลวงพ่อที่โรงพยาบาล แต่พยาบาลเขาบอกว่า หลวงพ่อไปกรุงเทพ หนูเลยมาปักหลักรออยู่ที่วัด เพราะโรงพยาบาลเขาไม่เลี้ยงข้าว และก็ไม่ให้นอนค้าง ไม่เหมือนที่วัดนี้ ข้าวก็มีให้กิน แถมนอนค้างคืนก็ได้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินอีกด้วย ถ้าเป็นโรงแรมก็ต้องจ่ายทั้งค่ากิน ค่านอน แล้วก็ยังมีค่าถีบอีก เอ ไอ้ค่าถีบนี่มันเป็นยังไงนะโยม อาตมาไม่รู้จัก เพราะไม่เคยนอนโรงแรม ได้ยินแต่คนเขาพูดกัน ค่านวดมั้งครับหลวงพ่อ บุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่งถามขึ้น เขาชอบนวดมาก มากจนแอบไปมีเมีย ซึ่งเป็นหมอนวดไว้คนหนึ่ง โดยที่เมียเขาไม่รู้ นี่ก็ว่าจะไปถามพระอรหันต์ว่า ถ้าเกิดยายแก่ที่บ้านรู้ เขาจะทำอย่างไร เกิดหล่อนบังคับให้เลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เขาควรจะเลือกยายแก่ หรือว่าเลือกหมอนวดดี ยายแก่นั่นไม่มีอะไรดีนอกจากรวย เพราะหล่อนขยันทำมาหากิน ส่วนหมอนวดจน และไม่มีอาชีพ เพราะหลังจากเขารับไว้เป็นเมียเก็บ เขาก็ไม่ยอมให้หล่อนไปนวดใครอีก เก็บหล่อนไว้นวดเขาเพียงคนเดียว ท่านพระครูรู้ความคิดบุรุษตรงหน้า รู้ว่าเขามีความโลภในเรื่องกามคุณ และประพฤตินอกใจภรรยามาตลอด นับตั้งแต่แต่งงานกันมา เขาไม่รุ่งโรจน์เรืองรองในหน้าที่การงาน ก็เพราะประพฤติผิดศีลในข้อสามเป็นนิจศีลนี่เองไม่ใช่หนวดนะ คนที่ชอบหนวด ก็คิดไปในทางที่ตัวเองชอบ แต่ถีบที่อาตมาพูดเนี่ย เป็นภาษาฝรั่ง บุรุษนั้นฟังแล้ว รู้สึกร้อนๆหนาวๆ เพราะเชื่อว่าท่านรู้ พฤติกรรมของเขาที่ท่านรู้ก็เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ คนเป็นพระอรหันต์ต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เขาคิด ไม่รู้ดอกว่าสิ่งที่ตนคิดนั้นไม่ถูกต้อง ทิปกระมังครับหลวงพ่อ ทิปหมายถึงเงินรางวัลที่เราให้กับบริกร นอกเหนือจากค่าอาหารแล้วก็ค่าที่พัก หนุ่มหนึ่งพูดขึ้น เขาเพิ่งจบปริญญาโทมาจากประเทศอังกฤษ และจะมาขอพรจากพระอรหันต์เพื่อไปเรียนต่อปริญญาเอก คงใช่อย่างพ่อหนุ่มเขาว่านั่นแหละอ้อต้องออกเสียงว่าทิพย์ หรืออาตมานึกว่าเขาเรียกถีบ คนฟังพากันอมยิ้ม สตรีที่เป็นเจ้าของเรื่องรอโอกาสที่จะพูดต่อ หล่อนมีทุกข์หนักหนาสาหัส อยากจะให้ท่านช่วย คิดว่าจะรอให้คนอื่นๆไปกันให้หมดก่อน และจึงค่อยกราบเรียนท่าน แต่ในเมื่อไม่มีผู้ใดลุกออกไปสักคน มิหนำซ้ำยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆ จนเป็นแถวยาวไปจนจะถึงแม่น้ำเจ้าพระยา หล่อนจึงคิดว่าควรจะถือโอกาสนี้พูดธุระ จะได้เปิดโอกาสให้ผู้อื่นบ้าง ไม่องไม่อายมันแล้ว คนมาวัดก็คงจะเหมือนเหมือนกับหล่อน คือมีทุกข์ ถ้าไม่มีทุกข์ก็คงไม่มีใครมาวัด หล่อนเข้าใจอย่างนี้ หลวงพ่อคะ หนูมีทุกข์ค่ะ สามีหนูมีเมียน้อย หล่อนกราบเรียน มีเมียน้อยก็ดีแล้วนี่หนู ดีกว่าเขามีเมียมาก แล้วหนูจะไปทุกข์ทำไม คนฟังพากันยิ้ม แต่เจ้าของเรื่องยิ้มไม่ออก กระนั้นก็ยังรู้สึกว่าทุกข์ของหล่อนลดลงไปตั้งครึ่ง หนูไม่ต้องการให้เขามีทั้งเมียน้อยและเมียมาก อยากให้เขามีเมียคนเดียวค่ะ อย่างนั้นหรือ เอาอย่างนี้ หนูตอบหลวงพ่อมาสิว่า มีบ้านหลังเดียว กับมีบ้านสามหลัง อย่างไหนดีกว่ากัน สามหลังดีกว่าค่ะ คนที่มีบ้านสามหลังแปลว่าเขารวย แต่ของหนูมีแค่หลังเดียว ก็ผ่อนส่งตั้งยี่สิบปี กว่าจะหมดก็บ้านพังกันพอดี แต่เมียกับบ้านมันไม่เหมือนกันนะคะหลวงพ่อ มีบ้านมากแสดงว่ารวย แต่มีเมียมากทำให้จน แค่เมียคนเดียวก็เลี้ยงไม่ไหว ปล่อยให้อดอดอยากอยาก แล้วยังสะเอะไปมีเมียน้อย หล่อนนึกเครียดแค้นชิงชังสามี จะให้หลวงพ่อช่วยยังไงล่ะ ไหนลองว่ามาสิ หลวงพ่อช่วยให้เขาเลิกกับเมียน้อย ช่วยให้เขาเป็นคนดี และกลับมาอยู่กับหนู แสดงว่าตอนนี้เขาเป็นคนไม่ดี และไม่ได้อยู่กับหนู ค่ะ เขาเป็นคนชั่ว และหนูจะให้คนชั่วเข้าบ้านเราทำไม เขาชั่วก็ปล่อยให้ไปอยู่กับคนชั่วโดยกันเสียก็หมดเรื่อง เพราะอย่างนี้นะสิคะ หนูถึงได้มาขอให้หลวงพ่อช่วย ช่วยให้เขาเป็นคนดี จะได้กลับมาอยู่กับหนู ตอนนี้เขาอยู่กับอีหมอนวด เขาได้มันเป็นเมียน้อยค่ะ หล่อนพูดเสียงเครือ แล้วก็ร้องไห้ บุรุษที่มีเมียเก็บเป็นหมอนวดฟังแล้ว ถึงกับสะดุ้ง หากยายแก่ที่บ้านรู้ จะมาฟ้องพระอรหันต์เหมือนหล่อนผู้นี้หรือเปล่านอ หนูเข้าใจผิดแล้วละ ไม่มีใครเสกใครให้เป็นคนดีได้ นอกเสียจากเขาเสกตัวเอง ในเมื่อเขาเป็นคนไม่ดี หนูก็ต้องปล่อยเขาไป จะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านเราทำไม หลวงพ่อเสกให้คนเป็นคนดีไม่ได้หรอกหนู แต่ก็เอาเถอะ หลวงพ่อมีวิธีช่วย แต่หนูต้องช่วยตัวเองก่อน พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ถ้าหนูอยากให้เขาเป็นคนดี หนูต้องหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วก็ทำใจให้ดี อย่าให้ใจตกหรือจิตตก พอจิตเราดี สามีเขาก็จะหันมุมกลับเอง เชื่อหลวงพ่อเถอะ สามีของหนูเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมาย เพียงหลงผิดไปชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น อีกหน่อยเขาก็คิดได้ หลวงพ่อรับรองว่า ถ้าหนูสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาทุกวันทุกวัน อีกไม่เกินสามเดือน เขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรม เขายังดีกว่าผู้ชายบางคนที่ไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัว คนแบบนี้อีกหน่อยก็ถูกเมียทิ้งเหมือนสุนัขที่ถูกตัดหางปล่อยวัด ท่านตั้งใจจะบอกให้บุรุษผู้มีเมียเก็บเป็นหมอนวด ซึ่งอีกไม่ช้าไม่นานก็จะถูกภรรยาฟ้องหย่าด้วยว่าเขาไม่สามารถตัดใจจากหมอนวดได้